อ่าโอเค มีใครมาบ้างแล้วเนี่ย น้องเนมยังไม่เข้ามาเลย สงสัยคุณแม่ติดธุระ อ่าเด็กๆคะหันหน้าเข้า อ่าหันหน้ามาที่หน้าจอ โทรศัพท์ อ่า วันนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูนะคะ จะพาเด็กๆทำกิจกรรมด้วยแหละ เนาะเมื่อวานนี้มีเพื่อนบางส่วนที่ได้เรียนนะคะ คนที่เข้าเรียนออนไลน์กับครูได้ทำกิจกรรมร่วมด้วย แล้ววันนี้จะพาเด็กๆทำอีกรอบหนึ่งนะคะอ่ะ
หนูกับพี่เนมแม่ไปหาพ่อครับ
ครับน้องโจ แล้วน้องโจไม่ได้ไปใช่ไหมครับ น้องโจปิดไมค์ให้คุณครูก่อนเนาะ เรียนเรียนเสร็จเรียนเสร็จแล้วน้องโจค่อยไปหาคุณพ่อกับคุณแม่ใช่ไหม
เห็นเห็นเห็นนิชายาคะคุณครูสวัสดีค่ะเห็นนิชายาคะคุณครูคะ
เห็น เห็นค่ะ เห็นนิชาค่ะ เห็นชัดเลยค่ะ แจ๋วเลยค่ะของนิชา
เห็นแล้วใช่ไหมคะ
เห็นแล้วค่ะคุณแม่ เห็นน้องนิชาแล้วค่ะ
ไม่ได้ยินเสียง
ได้ยินคุณครูไหมคะ ชัดค่ะ เห็นน้องนิชาค่ะ ชัดค่ะ น้องวี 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 เอาโทรศัพท์วางไว้ดีๆหน่อยลูกผ้าม่านมันบัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่
เห็นไหมเห็นเห็นเห็นนิชาไหมคะ
เห็นค่ะเห็น เห็นค่ะ ชัดค่ะ
เห็น
เห็นชัดค่ะ เห็นน้องนิชาชัดค่ะ คุณแม่เห็นคุณครูไหมคะ คุณแม่ได้ยินเสียงคุณครูไหมน้องนิชา ถ้าเห็น ถ้าถ้าได้ยินเสียงคุณครูทำ love love หน่อย น้องนิชา ถ้าได้ยินเสียงคุณครูทำ love love หน่อย นิชาได้ยินเสียงคุณครูไหมทำ love love หน่อย
เห็นไหมเห็นไหม
น้องนิชาปิดไมค์ก่อนเดี๋ยวจะเห็นคุณครู เพราะว่าถ้าหนูเปิดไมค์หนูพูด มันจะมีอ่าหน้าจอหนูจะขึ้นโชว์ หนูจะไม่เห็นคุณครู ถ้าหนูปิดไมค์หนูจะเห็นคุณครูค่ะ น้องนิชาปิดไมค์ให้คุณครูก่อน ปิดปิดไมค์ก่อนน้อง น้องโจปิดไมค์ก่อนครับ น้องโจปิดไมค์เป็นไหม น้องโจปิดไมค์ให้คุณครูก่อน
ได้ครับ
สวัสดีครับน้องเนม น้องนิชาปิดไมค์ก่อนค่ะ น้องนิชาได้ยินครูไหม นิชาได้ยินครูไหมคะ อ่ะน้องนิชานิ่ง นิชาได้ยินครูไหมคะ น้องนิชา
ได้ยินค่ะ
ได้ยินค่ะ น้องนิชาปิดไมค์ก่อนนะคะ ปิดไมค์ที่หน้าจอน้องนิชาเป็นไหมคะ ปิดไมค์ได้ไหม นิชาคะ ปิดไมค์ก่อนได้ไหมคะ อ่า ปิดไมค์ก่อนนะคะ โอเค น้องโจปิดไมค์แล้ว น้องนิชาปิดไมค์ก็ได้ เพราะว่าเวลาน้องนิชาพูด มันหน้าจอน้องนิชาเนี่ยจะไม่เห็นคุณครู มันจะเห็นคนที่พูด เหมือนกับเพื่อนเรา ถ้าเพื่อนเราเปิดไมค์ แล้วเพื่อนเราพูด มันก็กล้องมันก็จะโฟกัสไปหาคนที่พูดนะคะ จะไม่เห็นคุณครูนะคะ แต่ถ้าหนูนะคะ ปิดไมค์
ปิดแล้วค่ะปิดแล้ว
โอเคปิด ปิดไมค์ด้วยนะคะ น้องนิชา
ไม่เลย
ปิดเป็นไหมให้คุณแม่ปิดให้ก็ได้นะ ปิดไมค์ตรงหน้าจอลูก มันจะมีรูปไมโครโฟนนะคะ ถ้าหนูไม่ปิดไมค์ ถ้าหนูพูด มันก็จะมีเป็นหน้าจอของหนูขึ้นมา มันก็จะไม่เห็นคุณครูนะคะ แต่ถ้าหนูปิดไมค์ คุณครูพูดคนเดียว หนูจะสามารถเห็นคุณครู อ่า มันจะเป็นตามระบบตามแอปพลิเคชันของเขานะคะ อ้าว โอเค พร้อมนะ อ่า เรามาทักทายกันก่อน เรามาทักทายกันก่อนเนาะ เรามาทักทายกันแล้วเราก็จะมาเช็คชื่อ อ่า พร้อมนะคะ ฉันและเธอเจอกันนะคะ น้องมีนานั่งดีๆ น้องมีนานั่งให้สวยๆหน่อยลูก มีนานั่งให้สวยๆค่ะ พร้อมนะ ครูจะนับหนึ่งถึงสามนะคะ เราจะมาทักทายกันนะ หนึ่ง สอง สาม ฉันและเธอเจอกันแทบทุกวันเลยเชียว น้ำมนต์ เมื่อเจอกันเราทักกัน ต่างสมานไมตรี ยิ้มให้กันทีไร สุขหัวใจเปรมปรี ต่างพูดจาพาที สวัสดีค่ะเด็กๆ เด็กๆสวัสดีค่ะ น้องเนมได้ยินคุณครูไหมคะ น้องเนมได้ยินคุณครูไหมครับ เสียงคุณครูเบาเหรอลูก แป๊บหนึ่งนะ คุณครูเอาเสียงขึ้นก่อนแป๊บหนึ่งนะลูกนะ ได้ยินเสียงคุณครูชัดไหมคะ โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะลูก คุณครูเอาเสียงขึ้นก่อนเนาะ อ่า อ่ะ มาแล้ว อ้าว ทักทายกันใหม่ ฉันและเธอเจอกันใหม่ เมื่อกี้นี้ เมื่อกี้นี่คุณครูยังไม่เห็นเด็กๆได้ทำฉันและเธอเจอกันพร้อมกับคุณครูเลย ครูจะนับหนึ่งถึงสามนะคะ พร้อมกันนะ หนึ่ง สอง สาม ฉันและเธอเจอกันแทบทุกวันเลยเชียว เมื่อเจอกันเราทักกัน ต่างสมานไมตรี ยิ้มให้กันทีไร สุขหัวใจเปลมปลี ต่างพูดจาพาที สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะผู้ปกครอง ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์กับคุณครูเทียนนะคะ วันนี้คือวันอังคารนะคะ วันอังคารที่ ยี่สิบ เท่าไหร่คะ อ่า ยี่สิบสาม นะคะ อ่า วันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆทำกิจกรรม สามสี่ อย่างเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ
มันสะดุดสะดุดเลยค่ะ
สะดุดเหรอคะ ได้ยินคุณครูไหม น้องเนมได้ยินชัดไหมครับ ชัดใช่ไหมคะ น้องเนมถ้าได้ยินคุณครูทำเยี่ยมเยี่ยมหน่อย ทำเยี่ยมเยี่ยมหน่อย ทำอย่างเงี้ย ได้ยินใช่ไหมคะ โอเค ถ้าได้ยินแล้วพร้อมนะ เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตเช็คชื่อเด็กๆตามที่หน้าจอคุณครูโชว์ขึ้นมานะ คนแรกเลยนะคะ คนแรกเลย อ่า หนุ่มหล่อของเรา เด็กชายตาม ตามหน้าจอเลยนะลูก คุณครูจะเช็คชื่อตามหน้าจอเลยนะคะ แล้วก็มีท่าประจำตัวด้วยนะคะ ท่าไหนก็ได้นะ ตามใจเราเลย อ่ะ คนแรกเลย เด็กชายปราณยุทธกรดนวม น้องน้ำมนต์ครับ น้องน้ำมนต์มาไหม ท่าประจำตัวอะไรครับ น้องน้ำมนต์ได้ยินครูไหมอ่ะ ได้ยินใช่ไหม อ้าว อ่ะ คนต่อมา เด็กหญิงบันทิตาแสนนาคค่ะ น้องนิชาค่ะ น้องนิชามาไหมเนี่ย มาเนาะ หรือว่าโทร เอ่อ เดี๋ยวคุณครูตรวจดูเสียงคุณครูก่อน อ่ะ เสียงคุณครูก็มาเต็มเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค คนต่อมาค่ะ เด็กหญิง เด็กหญิง สุภาพรนุ้ยบรรพตค่ะ น้องเนทค่ะ
ครูคะเข้าออกใหม่ไหมคะ
ของคุณครูเหรอ เสียงคุณครูไม่ได้ยินเหรอคะ เดี๋ยวครูเข้าใหม่เนาะ ครูออกครูเข้าใหม่นะคะ
เน็ตคุณครูไม่ดีเลยค่ะ
อ่า ได้ได้ เดี๋ยวครูออก ออกแล้วเข้าใหม่นะคะ แป๊บหนึ่งนะ